ถ้าสะดวกเขียนชื่อเชิญนะฮะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่เขาคิชฌกูฏค่ะ
จังหวัดไหนครับ ชลบุรีครับอนุโมทนาสาธุครับ
วันนี้มากับจอยนะคะ
นะอย่าเจ็บอย่าป่วยให้รวยตลอดปีเริ่มใหม่เลยครับขั้นแรกเลยครับเริ่มใหม่เลย
ถ้าไม่มีใครมายืนบอกก็คงไม่เห็น
นะตรงนี้เชิญนะฮะ
เนี่ยรอยกวางเท้ากวาง
จากชลบุรีมาแล้วครับหนึ่งท่าน
อ๋อ
พญากวางทองพญาเสือโคร่งสมัยนั้นพระพุทธเจ้าเสวยชาติเป็นพญากวางทอง
อันนี้จากจังหวัดไหนลูก ชลบุรีเหมือนกัน ชลบุรีจากจังหวัดไหนลูก นะจากจังหวัดไหน จังหวัดไหนสาธุครับโตไวเรียนหนังสือเก่งเขียนชื่อหนูเลยลูก นะเขียนชื่อหนูเลย
แรกยังไม่หมดเลย
พอเหนื่อยแล้วเดี๋ยวสร้างบุญบารมีไว้นะโตไปจะได้เป็นตำรวจเป็นทหารเป็นข้าราชการ นะพ่อแม่ทุกท่าน นะมีอีกครับคนรู้กันต่อเลยครับเจ้าภาพปูน100
เราจะเลี้ยวมาทางนี้ก่อนนะคะ
บาทนะเชิญนะครับมอบเป็นหนังสือรุ่นแรกรุ่นสร้างวิหารครับมอบให้หนูเลยนะครับ ให้เชิญนะครับ
ก่อนที่จะตรงไปข้างบนอีกนิดนึงแล้วก็
เขาจากคน
จะเห็น
นะ
เป็นรอยพระพุทธบาท
100บาทนะเชิญครับ
อีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะ move แล้ว
ครับเหลือ